ในส่วนของวันนี้นะครับก็จะรายงานความก้าวหน้านะครับต่อจากครั้งที่แล้ว เนื่องจากว่า ในส่วนของการดำเนินการนะครับที่เราได้ดำเนินการจัดทำหุ่นยนต์เครื่องสีข้าวโพดนะครับ ซึ่งปัญหาที่มันเกิดขึ้นครับก็คือในเรื่องของกล่องนะครับ PLC นะฮะซึ่งมีปัญหาไม่สามารถสั่งการได้เราก็ดำเนินการนะครับ จัดหามาใหม่นะครับแล้วก็ดำเนินการ section นะครับออกแบบนะฮะอุปกรณ์ต่างๆนะแล้วก็ เปลี่ยน PLC ใหม่ครับเป็นของยี่ห้ออื่นนะฮะซึ่งสามารถทำงานร่วมกับอุปกรณ์ตัวอื่นได้นะครับ คราวนี้ในส่วนนี้เมื่อดำเนินการนะครับนักเรียนนักศึกษาได้ ดำเนินการประกอบ อุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งก็จะมีหน้าตาลักษณะนี้นะครับ ซึ่งในส่วนนี้ก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดนะฮะแล้วก็ ตัว load cell นะครับตัวชั่งน้ำหนักนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของตัววัดความชื้นนะครับ นะซึ่งจากตรงนี้นะครับแล้วก็ อุปกรณ์ทั้งหมดนี้นะครับที่เราได้ดำเนินการอุปกรณ์ประกอบเข้าไปในนี้นะครับก็มีพวกนับจำนวน นะฮะซึ่งตัวนับจำนวนนี้ก็ จะเข้าไปเก็บข้อมูลในที่ Logger Data นะครับนี่ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาดูการนำเสนอนะครับขั้นตอนประมวลผลทั้งหมดนะครับว่า เมื่อข้าวโพดเข้าไปแล้วเนี่ยมันมีขั้นตอนกระบวนการอะไรนะครับซึ่ง จะได้อธิบายเป็นขั้นตอนต่อไปเพิ่มเติมขอบคุณครับตอนนะครับในส่วนของการตรวจเช็คนะฮะตรงนี้นะเป็นระบบ นะครับขั้นตอนการดูตู้เช็คตู้นะครับว่าระบบการควบคุมมีอะไรบ้างนะครับในการทำงานนะฮะจากจะเห็นนะครับตรงนี้นะฮะที่จอนี้ขึ้นนะครับจอนี้ก็จะเป็นในส่วนของ load cell นะครับตัวเครื่องชั่งน้ำหนักนะครับซึ่งเราตั้งไว้ที่ 20 กิโล นะฮะ ส่วนตัวนี้นะครับตรงส่วนนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ การควบคุมนะครับของ อุณหภูมินะครับก็คือตรวจจับความชื้นนะครับซึ่งเมื่อเราปล่อยข้าวโพดเปิดป้อนข้าวโพดมาเนี่ยนะฮะก็จะเป็นระบบตรวจจับความชื้นนะครับซึ่งตัว ในส่วนของตัวจับความชื้นเนี่ย นะก็จะเป็นเข้าข่ายของระบบ AI นะเพราะว่าเมื่อความชื้นเราตรวจจับแล้วนะครับ นะมันก็จะมีความสำคัญนะครับในส่วนของมอเตอร์นะตรงนี้ นะถ้ามีความชื้นมากมอเตอร์ก็จะเริ่มปั่นนะครับช้าลงนะฮะหรือเร็วขึ้นตรงนี้มันก็อยู่ที่เราตั้งไว้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่า มีความชื้นมากนะครับเราดันข้าวโพดไปมากๆเนี่ยนะครับตัวผักเนี่ยมันก็ทำให้เกิดการสะสมนะครับคือการสะสมเม็ดข้าวโพดก็จะไม่สวยนะครับบางทีก็ แตกละเอียดอะไรต่างๆนะครับแล้วก็บางทีก็ เข้าไปอัดกันนะครับเพราะว่าความชื้นมากนะครับก็จะทำให้มอเตอร์ตรงส่วนนี้นะครับระบบ AI ต่างๆเนี่ยมันก็จะสั่งการที่มอเตอร์ตัวนี้นะครับนะ แล้วเสร็จแล้วข้อมูลตรงนี้นะครับ มันก็จะกลับเก็บไปประมวลผลค่าต่างๆเข้าไปที่ Data Logger แล้วก็เราข้อมูลไปทำการ วิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับเปรียบเทียบหาค่าที่ดีที่สุดตอนนี้ยังไม่ค่อยยังเราต้องกำลังดำเนินการหาค่าที่เปรียบเทียบในส่วนที่ดีที่สุดก่อนนะครับที่จะเริ่มการทำงานนะครับให้เรามาตรวจเช็คนะครับในส่วนของ ตัวเลขนะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ตัวชั่งน้ำหนักนะครับซึ่งตอนนี้ปัจจุบันนี้นะครับที่เรา set standby ไว้นะ จากถาดนะครับแล้วก็ ที่เราดูสแกนเป็นค่า O load cell นี้นะฮะตอนนี้ก็อยู่ประมาณที่280นะครับซึ่งเวลาเราเม็ดข้าวโพดลงไปแล้วเนี่ยเราก็มีค่าบวกลบประมวลผลมาคำนวณอีกทีหนึ่งนะครับ จากตรงนี้แล้วต่อไปครับเป็น ก่อน ที่เราจะดำเนินการทดลองนะครับตอนนี้เราก็มาดูที่ค่าวัดนะครับตัวจับความชื้นนะฮะตัวจับความชื้นตรงนี้นะครับตัวนี้ก็ตั้งไว้ที่30นะฮะเดี๋ยวเวลาข้าวโพดเข้าไปออกมาเนี่ยมันจะมีความชื้นเท่าไหร่นะครับค่าข้อมูลต่างๆนี้มันจะเข้าไปที่ Data Logger นะครับแล้วก็เราจะมาทำการประมวลผล หาค่าที่ดีที่สุดอีกครั้งหนึ่งนะครับต่อไปนะครับจะเป็นการเริ่มการทำงานนะครับของระบบหุ่นยนต์เครื่องสีข้าวโพดนะฮะซึ่ง ตอนนี้เราเซตทุกอย่างหมดแล้วนะครับเราก็จะมาเริ่มที่การเปิดสวิตช์นะครับนี้ก็เป็นการ ปิดสวิตช์ครั้งสุดท้ายนะครับเมื่อจบการทำงานนะตรงนี้ เราก็จะเซตในส่วนของความเร็วของมอเตอร์ไว้ด้วยนะครับว่าแต่ละเท่าไหร่ที่พอเหมาะนะส่วนเมื่อมีความชื้นแล้วเราก็มันก็จะมีการปรับค่าเร็วหรือช้าอีกครั้งหนึ่งนะครับต่อไปครับผมจะเริ่มเปิดแล้วนะครับนะฮะ นี่คือเข้ากระบวนการทำงานแล้วนะครับ ตอนนี้จากตรงนี้ครับเราก็จะเริ่มดูนะครับข้าวโพดนะ ปล่อยข้าวโพดเข้าไปในไซโลนะครับ ทั้งหมดตรงนี้ผมนับไว้อยู่ที่10ฝักนะครับเรามาดูว่าค่าการเปลี่ยนแปลงนะครับเมื่อผมลงไปข้างล่างนี้นะครับเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ตอนนี้ก็หลังจากนั้นครับมันก็เข้ากระบวนการนะครับสีนะซึ่งข้าวโพดเนี่ย เข้าระบบสีแล้วนะครับนี่ก็เม็ดที่ออกมานะครับเป็นเม็ดที่สมบูรณ์ นะครับเม็ดที่สมบูรณ์นะครับ นะจากฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ที่ออกมานี้นะครับ นะก็จะเป็นในส่วนของเปลือกข้าวโพดนะครับแล้วก็เม็ดที่ไม่สมบูรณ์นะครับ นะหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูครับว่า จากระบบการที่มันคัดแยกเนี่ยนะครับมันสั่งการเนี่ยนะฮะ แล้วผลออกมาเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูประมวลผลอีกครั้งหนึ่งครับผมนี่คือขั้นตอนในการทำงานนะครับเมื่อเสร็จแล้วเราก็มาดูนะครับค่าการเปลี่ยนแปลงของ ตัวสเกลนะครับนะตัวมาตรวัดนี้นะได้น้ำหนักเท่าไหร่ครับตอนนี้มันเพิ่มเปลี่ยนไปแล้วนะครับนะซึ่งมันตัว load cell มันมีตัว วัดน้ำหนัก จากที่เราได้ดำเนินการเข้ากระบวนการสีแล้วนะครับทำการทดลองแล้วนะฮะ เราก็จะเห็นนะครับว่า ตัวเลขนะครับที่เรา ชั่งน้ำหนักนะฮะ นะครับตัวนี้มีค่าเปลี่ยนแปลงขึ้นนะครับอยู่ที่การชั่งน้ำหนักนะครับนะเมล็ดที่ออกมาแล้วนะครับตัวนี้เราก็จะเอาค่าตรงนี้มาเปรียบเทียบแสดงผลนะฮะ ส่วน ข้าวโพดนะครับที่เข้าไปเนี่ยนะครับอุณหภูมิ นะเริ่มตรงนี้นะครับ30นะฮะตัวนี้ก็ พอผ่านไปแล้วก็30ยังไม่มีค่าเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นักเนื่องจากว่าข้าวโพดที่เราได้นำมาตรงนี้เนี่ยมันเป็นข้าวโพดที่มีความแห้ง นะครับไม่มีความชื้นถ้ามีความชื้นเนี่ยค่าตรงตัวเลขนี้จะมีการปรับเปลี่ยนขยับขึ้นนะครับแล้วก็มีการระบบ AI สั่งการนะครับมันก็จะไป drop ให้มอเตอร์นะครับการทำงานได้ช้า ปรับความเร็วหรือช้าลงครั้งหนึ่งนะครับตามความชื้นของที่เราตั้งในส่วนของ ระบบของ AI ในตู้นี้นะครับหรือของ PLC นะตรงนี้ด้วย ครับผมจากที่ได้ดำเนินการ ทดลองแล้วนะครับนะหุ่นยนต์เครื่องสีข้าวโพด อัตโนมัตินะ ตอนนี้เราได้ดำเนินการนะครับนะตรวจสอบแล้วสิ่งที่ต้องเพิ่มก็คือ ทัชสกรีนนะครับเนื่องจากว่า เครื่องที่เราได้ดำเนินการทดลองเนี่ยมันมีตัวเลขมีขนาดเล็กนะครับและการประมวลผลนี่สามารถที่จะดูได้ยากนะเราก็เลยดำเนินการ จัดนะครับเพิ่มเติมก็คือการอ่านค่านะครับของตัวเลขที่จากค่า PLC ต่างๆนะที่เราเก็บข้อมูลไว้นะครับแล้วก็เอามาแปลผลนั้นออกมาเป็นตัวเลขนั้นเพื่อให้มี ขนาดที่แม่นยำแล้วก็ค่าที่โชว์ออกมา เห็นชัดเนี่ยเราก็เลยต้องเพิ่มเติมทัชสกรีนแล้วก็ตัวอนาล็อกนะครับ ค่า ที่แปรผลของตัวชั่งน้ำหนักนะครับแล้วก็ตัววัดความชื้น นะแล้วก็ความเร็วรอบต่างๆนะครับตรงนี้สิ่งที่เราต้องดำเนินการเพิ่มเติมและอีกอันหนึ่งก็คือเพื่อให้ มีการเคลื่อนย้ายนะครับนะของหุ่นยนต์เนี่ยได้สะดวกเราก็ต้องเพิ่ม ลูกล้อนะครับ ให้เพื่อให้หุ่นยนต์เนี่ยเคลื่อนที่ได้เพิ่มเติมได้เร็วขึ้นและสะดวกขึ้นนะแทนที่เราจะมายกในการเคลื่อนที่นี่ครับสิ่งที่เราต้องทำการดำเนินการทำต่อไปครับผม
คณะครูและนักศึกษาทีมช.เทค ต้องขอขอบคุณคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ที่ให้การสนับสนุนการจัดการแข่งขันหุ่นยนต์เคลื่อนที่อัตโนมัติ สำหรับการเกษตรอัจฉริยะปี 2020 ทำให้คณะครูและนักศึกษาทีมช.เทคได้รับความรู้ และเกิดทักษะด้านเทคโนโลยีใหม่ๆในการปฏิบัติการสร้างหุ่นยนต์เครื่องสีข้าวโพดอัตโนมัติในครั้งนี้ เราทีมช.เทคขอขอบคุณมากครับ